โดยปกติธรรมดาของบุคคลผู้ที่ยังเป็นปุถุชน คือหนาแน่นไปด้วยกิเลสอยู่นั้น ชีวิตประจำวันอกุศลเกิดมากเป็นอย่างยิ่ง กุศลเกิดน้อยมาก เทียบส่วนกันไม่ได้เลยทีเดียว และไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียวหรือชาตินี้ชาติเดียวที่เป็นอย่างนี้ แต่เป็นอย่างนี้มานานแล้วในสังสารวัฏ เพราะเหตุว่าได้สะสมกิเลสได้สะสมความไม่รู้มาอย่างมากและเนิ่นนานในสังสารวัฏ ซึ่งจะประมาทกำลังของกิเลสไม่ได้เลยทีเดียว เพราะเหตุว่ากิเลสจะมีมากและมีกำลังก็มาจากการสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยนั่นเอง บุคคลผู้ที่มีจิตใจที่ไม่หนักแน่นไม่มั่นคง เพราะไม่มีที่พึ่ง คือไม่มีคุณความดีและไม่มีความเข้าใจพระธรรมเป็นที่พึ่ง ผู้นั้นก็จะตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ถูกกิเลสครอบงำ เป็นผู้ที่พ่ายแพ้ต่อกิเลส เมื่อเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ต่อกิเลสแล้ว ก็จะเป็นเหตุทำให้ทำชั่ว ทำในสิ่งที่ผิด ทำในสิ่งที่ไม่ดีประการต่างๆได้ ตามกำลังของกิเลส ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ผู้ที่ทำชั่วแล้วไม่มีทางที่จะอยู่เป็นสุขได้เลย มีแต่จะอยู่อย่างเป็นทุกข์